สรุปสถานการณ์โควิด-19 ประจำวันที่ 15 ตุลาคม 2563 ประเทศไทยรายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อใหม่ 13 ราย ส่งผลให้ยอดเพิ่มขึ้นเป็น 3,665 ราย ขณะที่รักษาหาย 3,463 ราย เหลือผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ 143 ราย และยอดเสียชีวิตคงเดิมที่ 59 ราย ปูตินเผยรัสเซียขึ้นทะเบียนวัคซีนต้านโควิดตัวที่ 2 ชื่อ EpiVacCorona หลังขึ้นทะเบียนวัคซีนแรกที่ชื่อสปุตนิก 5 ผู้นำฝรั่งเศสประกาศเคอร์ฟิวในกรุงปารีสและอีก 8 เมืองใหญ่ โดยมีผลต่อเนื่องอย่างน้อย 4 สัปดาห์ เพื่อสกัดการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 รัฐบาลอังกฤษประกาศล็อกดาวน์เมืองลิเวอร์พูลหลังพบว่าเป็นเมืองที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนักของโควิด-19 ผู้เชี่ยวชาญเผยมาตรการควบคุมช่วงโควิดระบาดทำให้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกครึ่งปีแรกลดลงอย่างไม่เคยมีมาก่อน ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมด 38,814,524 ราย เสียชีวิต 1,098,012 ราย หรือประมาณ 2.83% รักษาหาย 29,162,950 ราย หรือประมาณ 75.13% ติดเชื้อทั้งหมด 215 ประเทศและเขตปกครองพิเศษ 10 ประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงสุดได้แก่ สหรัฐอเมริกา อินเดีย บราซิล รัสเซีย สเปน อาร์เจนตินา โคลัมเบีย เปรู เม็กซิโก ฝรั่งเศส ไทยอยู่อันดับที่ 141 ติดเชื้อ 3,665 ราย เสียชีวิต 59 ราย รักษาหาย 3,463 ราย